คือแบบฉันจะรัดผมได้ยังไง ฉันจะรัดผมได้ยังไง ถ้าฉันรัดผม ทุกคนก็ต้องเห็นผมขาวของฉันดิ ฉันก็ต้องปล่อยดี ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยมันก็ปิดใช่ป่ะ แต่ว่าฉันร้อนนะฉันร้อน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ในช่องของออยอีกแล้วนะคะ คือวันนี้ออยจะมา แกะกล่องรีวิว แกะกล่องรีวิวมาสคาร่าสำหรับปกปิดผมขาวนะคะ ออยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหนักใจปัญหาผมขาวนะคะ เพราะว่าคือแบบ เราย้อมสีผมบ่อยมันก็ไม่ดีเนาะ มันทำให้ ผมของเราอะมันเสียใช่ไหมเออ เราย้อมสีผมบ่อยก็ไม่ดี แต่บางครั้งอะคือแบบอยู่ดีๆมันชี้โดดชี้เดมาเส้นหนึ่งอะสมมติเราแสกใช่ไหม มันชี้โดดชี้เดมาเส้นหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็ย้อมไม่ทันปะ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกเงี้ย บางคนก็ถอนอย่างเงี้ย ส่วนตัวออยออยมีความเชื่อว่ายิ่งถอนยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งคันนะคะ แล้วก็คนรอบๆตัวเขาก็พูดมาแบบนี้ด้วยกันนะ ดังนั้นวิธีหนึ่งที่ออยเลือกใช้ในยามที่แบบในเวลาที่เราเฮ้ยเราต้องใช้แล้วนะ อย่างเงี้ย คือแบบในเวลาที่เราเร่งรีบเนี่ยคือมาสคาร่า แต่ว่ามาสคาร่าปิดผมขาวออยยังไม่เคยใช้ของยี่ห้ออะไรเลย อันนี้เป็นยี่ห้อแรกคือ ของครูเซ็ท ครูเซ็ท hair มาสคาร่านะคะ คือ ตอนแรกเฮ้ยครูเซ็ท ครูเซ็ทยี่ห้ออะไรวะ คือคิดในใจว่าเฮ้ยครูเซ็ท ครูเซ็ทยี่ห้ออะไรวะ ฉันไม่เคยได้ยิน แต่พอ search เข้าไปใน Google เท่านั้นแหละ search เข้าไปใน Google ครูเซ็ทนะคะ เขามีทั้งยาย้อมผมแล้วที่สำคัญเขาขายในเซเว่นเนี่ยนะทุกคน เออ แล้วก็เฮ้ยฉันไปอยู่ไหนมาหรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ไปแบบ ไปสอดรู้สอดเห็นในแผนกสีผมในเซเว่นหรือเปล่าเราก็เลยแบบไม่รู้นะ เออ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันมีของอันนี้อยู่ ก่อนหน้านี้เราถามเพื่อนเราว่าเฮ้ยใช้มาสคาร่าปิดผมของอะไร เพราะว่าเราก็เห็นบรรดาพวกนางๆแบบเช้ามา นั่งประจำโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็แบบปาดปาดมาสคาร่าผมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละ คือมันยังเหลืออยู่อย่างเงี้ย คือแบบ ญี่ปุ่นคือช่วงนี้ไม่ได้บินแล้วฉันก็ไม่เคยซื้อมา คือฉันไม่มีใช้อ่ะ คือเพื่อนทุกคนมีใช้แต่ฉันไม่มีใช้เลยช้อปปิ้งออนไลน์แล้วเราก็เลยได้มา แต่ว่าก่อนจะไปแกะกล่องรีวิว ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ออยทำนะ โอเคค่ะ เราไปทำคลิปกันเลย คือ มีใครเคยใช้ไหมอะสมมติถ้ามีใครเคยใช้นะ คอมเมนต์บอกมาบอกเรามาหน่อยนะว่าเออได้ผลดีไหมอย่างเงี้ย ใช้แล้วแบบมันปิดดีไหม มันทนกันน้ำกันเหงื่อไหม หรือว่าแบบปาดไปครึ่งชั่วโมงหายไปกับสายลมแล้วก็แสงแดดอย่างเงี้ย แพคเกจจิ้งเขาก็โอเคนะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคน เรามาดูสภาพผมกันก่อน คือ สภาพผม คือเรายังอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องใช้คำว่าเยอะเท่าไหร่ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าผมอุ้ย ดูดิ เห็นไหมอ่ะ เส้นยาวมาก คือผมขาวเรามาเร็วมาก ดูดิ โอ้โห แม่เอ้ย ดูผมขาวแล้วมาเร็วมาก เนี่ย คือ ฉันไม่ได้แสกนานแล้ว คือทุกคน โอ้ยไม่ได้แสกผมตัวเองแบบ คือเช็คเป็นช่อเป็นช่อแบบนี้ คือประมาณสองเดือนแล้วนะ คือแบบประมาณสองเดือน โอ้โห คือแบบฉันต้องยอมแล้วล่ะ แต่วันนี้ยอมไม่ทัน เมื่อกี้ร้อนมาก จะรัดผม แต่ว่าพอรวบผมขึ้นทุกคน โอ้โห อยู่นี่จ้า เห็นปะ นี่ อยู่นี่จ้า คือแบบ เธอจะประจานฉันไปถึงไหนอย่างเงี้ย โอ้โห คือทุกคน ช่วยดูหน่อยเหอะ <laughs> คือต้องยอมแล้วแหละ จะต้องไปเช็ครีวิวแล้วว่า สีย้อมผมอันไหนดี โอ้โห เนี่ยดูดิ ดูดิ โอ้โห ไม่ได้ <laughs> คือแบบ โอ้ ฉันรับไม่ได้ โอเคค่ะ วันนี้ยอมไม่ทันเนาะ เราก็เลยนี่แหละตัวช่วยของเรา เราลองมาแกะกล่องรีวิวกันดีกว่าว่ามันจะช่วยเราได้ไหมวันนี้ ช่วยให้เราผ่านพ้นวันนี้ไปได้ไหม โอเค เราไปลองกันเลยค่ะ คือแบบไหนกรมอุตุบอกว่า วันที่สิบห้านี้เข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ ประชาชนทุกคน แต่แบบมันทำไมมันร้อนจังเลยวะ ถ้าร้อนอย่างนี้ขอให้ฝนตกนะคะ ขอให้ฝนตกเด้อวันนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยว ออยจะมาลองตรงนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเนาะ ตรงนี้ปะ เออ โอเค พอเปิดออกมาสภาพเขาก็จะเหมือนมาสคาร่าที่ปัดขนตานะทุกคน แต่ไม่ได้ปัดตรงนี้นะจ๊ะ <laughs> คือปัดผมนะ เดี๋ยวออยพยายามแบบ อันนี้คือสีที่ออยเลือกคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลธรรมชาติ จ้าเอ๋ดูมือเรา อ่ะเห็นปะมันก็จะออกสีดำๆแต่ถ้าเห็นในกล้องมันก็จะสีดำๆนะแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าคือทุกคน dark chocolate อะเออแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าคนนี้คือมันเป็น dark chocolate มันไม่ได้ดำไปซะเลยนะเออ เดี๋ยว ลองก่อน คือแบบเอาตรงนี้คือเห็นชัดเนาะ ป้ายเลยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ภายใน ภายในสองวินาทีอะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคอะ คือแบบถ้าฉุกเฉินนะทุกคน เฮ้ยถ้าฉุกเฉินนะ เออเห็นปะ เมื่อกี้มันยังขาวอยู่ใช่ปะ เฮ้ยถ้าฉุกเฉินอะคือแบบฉันรีบ รีบแล้วฉันต้องทำสีผมฉันต้องออกไปงานหรือออกไปข้างนอกแล้วอย่างเงี้ย โอ้ วีผมขาวฉันหายไปแล้ว โอ้ my god ราคาเจ็ดสิบเก้าบาททุกคนรวมค่าส่งหนึ่งร้อยสิบบาท คือแบบรวมค่าส่งหนึ่งร้อยสิบบาท โอเค เส้นนี้แม่ง ทำให้เราเราเห็นแล้วมันทำให้เราแซดจริงๆอะ <gasps> เฮ้ยอะ เนี่ยทุกคน มันหายไปแล้วอะ ดูดิ โอ้โห อ่ะจับ คือรอให้เขาแห้งสักแป๊บหนึ่งก่อนนะทุกคนประมาณหนึ่งนาทีนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันแห้งแล้วแต่มันยังไม่บัดออยจับออกมาคือแบบที่นิ้วออยมีนิดนึงปะเห็นใช่ปะแต่ว่า ในผมออยอะมันยังแบบ มันยังติดผมอยู่นะเออแบบออยเอามือลูบอะแต่ว่ามันยังติดผมมันยังติดผมขาวอยู่เนี่ยเห็นปะ โอ้ โอเค คือแบบ มันเลิศมากเธอ เดี๋ยวฉันหาอีกหย่อมหนึ่งดิ โอ้โห โอ้โห คือแบบ โอ๊ยตายแล้ว คือเอามาสคาร่าปัดนี้มันคงคงไม่ไหวอะ เอาจริงนะ คือมันได้แค่ฉุกเฉินกับอะไรที่แบบเหมือนแบบหุยเส้นหนึ่งชิโดชิเดมาอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยสภาพผมออยนะตอนนี้นะจะให้มานั่งแบบปัดมาสคาร่าออยว่าวันละอันอะ วันละแท่งอะกว่าจะครบหัว กว่าจะ รอบหัวนะคะโอเคลองตรงนี้สิ คือแบบ ใช้กระจกอะไรกันโอ้ ว้าว ว้าว ทุกคน <laughs> เฮ้ยมาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นว่า คือมันปิดไปแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยนางใช้ได้เว้ยเฮ้ย โอ้ โอเคเราไปลองมัดผมดั้งโงกกันเถอะเพราะว่าร้อนมากแล้วก็จะมาเก็บผมกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ทรงผม อยู่บ้าน <laughs> บางครั้งอ่ะเราก็รัดทรงผมทรงนี้ไปตลาดนะทุกคน คือแบบ จะประจานฉันไปถึงไหนว่าฉันแก่แล้วเออฉันยอมรับว่าฉันแก่แล้วแต่แบบ ฉันยอมรับอ่ะอย่าประจานฉันได้ปะ อ่ะเห็นแล้วใช่ไหม อุ๊ย อย่าเกาะผมสิลูก กำลังทำคลิปโชว์อยู่ อย่าทำให้แม่ไข่หน้า คือไอ้ว่ามันเป็นการเก็บไหลผมได้ด้วยนะ หวีแบบไหลผมขึ้นไปอย่างเงี้ยดูดิ เธอ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง ให้เวลาให้เวลาน้องเซ็ตตัวก่อน อันนี้ ยิ่งหวียิ่งเจอ ยิ่งไปช่อใหม่ยิ่งเจอยิ่งหวียิ่งเจอ ว้าว เอาละค่ะทุกๆคนพอผ่านไปแล้วนะคะคือสีอ่าเดี๋ยวนะเนี่ยเราจะเอามือลูบให้ดู มันก็ไม่ได้ติดคือมันติดนิดนึงอะเหมือนข้าวเหมาเหมือนข้าวเหมาควันรถนะคะเหมือนข้าวเหมาควันรถแล้วก็เวลาที่เราลูบผมนะคะคือแบบออยไม่รู้สึกว่าผมอะผมสากอะไรเหมือนมีแบบครีมหรือมีเจลมีสเปรย์อะไรมาติดหัวนะคะคือผมไม่สากผมยังนุ่มอยู่นะคะกลิ่นก็ กลิ่นอะเหมือนกลิ่นแบบ กลิ่นอ่อนๆเวลาที่เราไปสระผมที่ร้านเออเป็นกลิ่นชมพูอ่อนๆนะคะโดยรวมออยค่อนข้าง happy โดยรวมออยค่อนข้าง happy กับครูเซ็ทนะคะนี่ออยค่อนข้าง happy กับครูเซ็ทเพราะว่า คือมันราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาท แล้วแบบเวลาที่แบบเรารีบอย่างเงี้ยไม่มีเวลาที่จะไปทำสีผมนะคะ คือเราจะออกไปข้างนอกเราจะมีเวลาไปทำสีผมได้ไงใช่ไหมทุกคน คือแบบหรือจะทำยังไงหรือจะถอนอย่างเงี้ย ก็คือออยไม่ออยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบถอนผมขาว เออออยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบถอนผมขาว แต่อันเนี้ยสามารถช่วยเราได้ในสองวินาที ถ้าว่าหนึ่งวินาทีก็จะเวอร์ไป สามารถช่วยออยได้ในสองวินาทีในการปาดปาดปาดเก็บผมขาวฉุกเฉินได้นะคะ อืม สามารถหาซื้อได้นั่นแหละ Shopee Lazada อะไรก็ออนไลน์ หรือว่าตามร้านตามอะไรก็น่าจะมีเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ มีขายเยอะอยู่ตามร้านเครื่องสำอางร้านขายผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครซื้อแล้วหรือว่าใช้อยู่หรือว่าอยากลองยังไงผลที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงใช้ไปแล้วเป็นยังไงได้ผลลัพธ์เหมือนออยไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะคะ ทุกคนว่าเอ้ยใช้แล้วดีไหม ใช้แล้วแบบเฮ้ยมันไม่ดีเลยหรือว่าดีดีอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะแชร์ วิธีใช้หรือจะแชร์ยี่ห้อไหนใช้แล้วดีจะแบบต้องการบอกออยว่าเออยี่ห้อนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแนะนำออยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ